เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตของเราเนี่ยถูกสอนมาให้เดินตามเส้นทางเดียวกัน ตั้งใจเรียน เข้ามหาลัยดีๆ หางานมั่นคงทำตามที่คนอื่นบอก แล้วสุดท้ายเราก็เหมือนกับคนอีก 7,000 ล้านคนบนโลกนี้ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าทุกอย่างที่เรียกว่าชีวิตเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้เก่งไปกว่าคุณเลย และคุณเองเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้ ผมไปเจอคลิปหนึ่งครับของคุณท็อปจิรายุสผู้ก่อตั้ง Bitkub ฟังแล้วแบบโคตรดี คือได้มุมมองอะไรหลายๆอย่างอะที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย บางประโยคคือแบบกระแทกมากๆทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเพิ่งรู้ตอนนี้วะ ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีคิด เรื่องการใช้ชีวิต การทำงาน และกล้าเสี่ยงในสิ่งที่ตัวเองเชื่อได้เลย ที่สำคัญคือคลิปไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าคุณได้ดูจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดแน่นอน วันนี้ผมเลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังครับ รับรองว่าคุณจะได้อะไรบางอย่างกลับไปแน่ๆ Reborn คุณท็อปเล่าว่าคนเราเนี่ยเปลี่ยนไปในทุกๆวันครับ โดยที่เรารู้ตัวหรืออาจจะไม่รู้ตัว ในตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่ใช่ตัวเราในวันนี้ อาจตรงกันข้ามด้วยซ้ำอะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอีก 7,000 ล้านคน มันคือหนังสือที่เราอ่านคนที่เราเจอสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อนฝูงที่เราคบเนี่ยหล่อหลอมให้เราในทุกวันนี้แตกต่างจากคนอีก 7,000 ล้านคน และเหตุผลที่เรามาถึงจุดนี้ได้คือการตัดสินใจแบบเล็กๆ น้อยๆในทุกวันครับ micro decision จนมันทำให้เราถึงจุดที่แตกต่างจากคนอีก 7,000 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าไม่มีอะไรสายเกินไปครับ เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ามองในทุกๆวันเราอาจจะไม่รู้ตัว แต่บางทีเราบอกไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทำเพื่ออะไร อย่างที่สตีฟ จ็อบส์บอกครับ ถ้าเราทิ้งไว้สักพักแล้วมองย้อนกลับไปเนี่ย เราจะเข้าใจได้ว่ามันคือการ connecting the dot วันนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าวันนี้เราทำสิ่งนี้ไปทำไม แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะอธิบายได้หลังจากที่เราเดินไปสักพักหนึ่งครับ นี่คือการ connecting the dots ในแบบของเราแต่ละคนเนี่ยจะมี dots เป็นของตัวเอง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะ connecting the dots แตกต่างกันไปครับ มีนิสัยกบฏในวัยเด็ก ในวัยเด็กของคุณท็อปเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลมากครับ ความฝันคืออยากจะเป็นนักกีฬาที่เล่นให้ทีมแมนยูไนเต็ดคนไทยคนแรก ตอนที่ยังเด็กเนี่ยก็เล่นฟุตบอลทั้งวัน ในตอนเล่นฟุตบอลกับเพื่อนเนี่ยถ้าไม่ชอบอะไรขึ้นมาเนี่ยก็สร้างทีมใหม่ ซื้อบอลใหม่แล้วใครจะย้ายไปเล่นกับเขาบ้าง ตั้งกฎในแบบของตัวเอง โรงเรียนไทยที่ต้องตัดทรงผมนักเรียนพี่แกแม่งไม่ตัดครับ ยอมให้ทำโทษทุกวัน สิ่งที่คุณท็อปไม่เห็นด้วยเลยคือหัวดื้อครับ จริงๆ ถ้าลองมองระบบการศึกษาไทยเนี่ยสอนให้เด็กต้อง conform แปลคือทำตามหรือปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานกฎระเบียบหรือสิ่งที่สังคมต้องการ ถ้าใครยกมือตั้งคำถามเนี่ยก็จะถูกเพ่งเล็ง ตอบคำถามอาจารย์ตลอดเนี่ยก็ถูกเพื่อนรังแกหาว่าเป็นเด็กเนิร์ดหรือใครก็ตามเถียงอาจารย์ไม่ได้ห้ามมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ซึ่งสอนให้คนเป็น robot แต่ความจริงเนี่ยทุกคนเนี่ยก็แตกต่าง มันไม่มีทางทุกคนที่จะถูก train ให้เหมือนกัน 100%เพราะไม่ใช่ robot ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรามี entrepreneurship ที่น้อยมากในไทย คือเรามีเด็กที่เรียนเก่งเยอะ มีเด็กที่ทำตาม process เยอะ professional เนี่ยที่เยอะมากในเมืองไทย แต่ถามว่าจะมีคนที่บ้าพอที่จะออกมาเสี่ยงเนี่ยนับหัวได้ครับ เราอยู่ในยุคที่จะพึ่ง professional ต่อไปไม่ได้แล้วครับ เราจะต้องมี entrepreneur มากขึ้น และ entrepreneur เนี่ยไม่ใช่อาชีพนะครับ แต่เป็นประเภทของคน คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่า entrepreneurship คือหนึ่งในอาชีพงาน แต่การที่จะเป็น entrepreneur เนี่ยคุณจะต้องเชื่อในสิ่งนั้นจริง ๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อและทำมันให้เป็นความจริงครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณต้องฝันถึงมัน คุณต้องตื่นมาพูดกับเพื่อน ก็จะพูดเกี่ยวกับ passion ของคุณ ว่าคุณจะเปลี่ยนโลกยังไง แล้วสังเกตว่าคนที่เปลี่ยนแปลงโลกทุกคนเนี่ยดื้อทุกคนครับ มีใครบ้างที่เปลี่ยนแปลงโลกแล้วไม่ดื้อครับ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกได้ทันทีนะครับ มันจะต้องใช้เวลานาน แล้วก็ take action อย่างต่อเนื่อง คุณท็อปเล่าว่าชอบคำพูดของสตีฟ จ็อบส์ที่ว่าเราไม่ควรใช้ชีวิตที่ธรรมดาทั่วไปครับ คืออะไร ที่ทุกคนถูกสอนมาตั้งแต่เด็กครับว่าตั้งใจเรียนนะลูก เป็นหัวหน้าห้องนะลูก เข้ามหาลัยดีๆนะลูก ได้งานประจำนะลูก งานมั่นคง ขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนนะลูก เนี่ยอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางเดี๋ยวโดนไล่ออก เดี๋ยวชีวิตไม่รอด นี่คือชีวิตธรรมดา สิ่งที่คุณท็อปอยากบอกคือ ไม่ว่าเราจะตัวเล็กแค่ไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนโลกได้ สตีฟ จ็อบส์บอกว่าการที่เราเชื่อมั่นกับอะไรบางอย่าง มี passion กับมันจริงๆ แล้วสามารถที่จะ take action ทุกวันแล้วลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน เราสามารถที่จะมีอิทธิพลกับสิ่งรอบตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กากที่สุดในโลกครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่คิดแม้แต่กระทั่งจะลงมือทำจริง ๆ มีหลายคนที่เก่งกว่าฉลาดกว่า แต่สิ่งที่เขาไม่มีคือความกล้าและการลงมือทำอันนี้คือสิ่งที่เมืองไทยขาดครับ เพราะฉะนั้นกบฏหรือความแตกต่างเนี่ยมันคือพรสวรรค์ครับ มันเป็นสิ่งที่ดี การแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่แย่ และเราควรที่จะฝึกให้เด็กๆทุกคนเนี่ยกล้าที่จะแตกต่าง ไม่ใช่แตกต่างแล้วถูกเพื่อนล้อ เป็นเรื่องน่าอายบ้าง แต่ความแตกต่างเนี่ยมันคือจุดเด่นของเราทุกคนครับ ซึ่งลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเหมือนกันทุกคนเนี่ยเป็น robot ค่าเฉลี่ยคือเหมือนกัน ผลลัพธ์คือเหมือนกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนกันครับ แต่ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่แตกต่าง ซึ่งมี 2 แบบ แบบแรกคือชีวิตไม่ take risk conform ตาม system ซึ่งคนส่วนใหญ่เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ แต่สังเกตว่าทำไมอีลอน มัสก์เป็นคนที่รวยที่สุดในโลก เขายังทำงาน 100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จริง ๆ เขาก็เกษียณได้ตั้งนานแล้ว แต่ทำไมเขาเลือกไม่ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป จะมีคนอีกกลุ่มที่เขาเรียกว่ามี passion กับอะไรบางอย่าง แล้วความสุขของเขาเนี่ยไม่ใช่ความสบาย แต่มันคือ fulfill ถ้าเราใช้ชีวิตที่เกิดมาเพื่อหาความสุขเนี่ยมันเป็น short term ครับ สมมุติเราบอกว่าอยากได้รถคันใหม่มาก เก็บเงินซื้อเฟอร์รารี่เขาบอกว่าความสุขที่สุดของมนุษย์เนี่ยคือตอนช่วง search หายี่ห้อรถอะไร อยากจะซื้ออะไร แต่พอซื้อได้ 2 อาทิตย์ normal life ครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ชีวิตที่มันคือชีวิตจริงๆเนี่ยมันคือชีวิต fulfill แต่การจะมีชีวิต fulfill ได้คือมันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองครับ มันคือ a life of service ทำเพื่อคนอื่น สร้างความเปลี่ยนแปลง คุณทอมคิดว่าเราควรจะฝึกให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมีความกบฏ มีความดื้ออยู่ในตัวหนึ่งอย่างที่ควรทำก่อนนอนทำหนึ่งอย่างที่ตัวเองกลัว ฝืนตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครเคยวิ่ง 1 กิโลแล้วเหนื่อย วิ่งทุกวันครับ หลังจากนั้นวิ่ง 10 กิโลเฮ้ยทำไมมันปกติ มาราธอนก็ยังได้เลย ขอแค่ทำทุกวันครับ ถ้าเราไม่เคยทำสิ่งที่เรากลัวเนี่ย comfort zone เราจะเล็ก คือสิ่งที่เราไม่เคยล้มเหลว แต่ถ้าเราทำสิ่งที่เรากลัวทุกวันเนี่ย เราจะล้มเหลวทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเลิกล้มเหลว comfort zone เราก็จะใหญ่ขึ้น พอผ่านไป 2 ปี 3 ปี เราก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งขึ้น comfort zone เราก็จะใหญ่ขึ้น แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวที่จะล้มเหลวครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผิดอีก อาจารย์ในห้องเรียนเนี่ยสอนว่าถ้าล้มเหลวถูกตีถูกหัวเราะเยาะ แต่มันไม่ใช่ครับ ความล้มเหลวกับความสำเร็จเนี่ยมันไปด้วยกัน มันไม่ใช่ตรงกันข้าม การที่คุณล้มเหลวเนี่ยคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ ไม่มีใครเกิดมาแล้วขี่จักรยานเป็นใช่ไหมครับ มีใครบ้างที่ไม่เคยล้มถึงจะขี่จักรยานสองล้อได้ครับ จะเป็นนักปั่นจักรยานที่เก่งที่สุดในโลกก็ต้องล้มมาก่อน จะอ่านหนังสือกี่เล่มจะขี่ยังไงให้ไม่ล้มก็เป็นไปไม่ได้ หรือคุยกับรุ่นพี่ที่เขาขี่จักรยานมาอธิบายให้เราฟังว่าขี่แบบไหนไม่ให้ล้มก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวความล้มเหลวครับ มันคือ stepping to success ดังนั้นในหนึ่งวันทำหนึ่งอย่างที่เรากลัวครับทำไปเรื่อยๆ แล้ว comfort zone เราจะใหญ่ขึ้น แล้วเราต้องทำใจไว้ด้วยครับว่าหนึ่งอย่างที่เราทำแล้วกลัวเนี่ยเราจะต้องล้มเหลวอยู่แล้ว อย่าทำให้เรื่องการล้มเหลวเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตกใจ อย่างที่ 2 คือ the power of asking ครับ ย้อนกลับไปตอน Steve Jobs อายุ 17 ปีครับ ตอนนั้นเขายังเด็กมากครับมัธยมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มากๆ วันหนึ่ง Steve Jobs อยากได้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วรู้ไหมครับว่าเขาทำยังไง เขาไม่ไปซื้อที่ร้าน เขาไม่กลัวว่าจะโดนปฏิเสธ Steve Jobs หยิบสมุดโทรศัพท์เปิดไปที่หน้าเบอร์ของบิล ฮิวเลตผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Hewlett Packard HP แล้วโทรไปตรงๆเลยครับบิล ฮิวเลตไม่เพียงแค่ไม่ว่า แต่ยังชอบใจในความกล้า และให้ชิ้นส่วนแถมยังเสนองานพิเศษในช่วงซัมเมอร์ให้กับสตีฟ จ็อบส์ นี่คือพลังของการกล้าถามครับ the power of asking ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะขอคำพูดช่วยเหลือครับ ซึ่งอันนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้มันน้อยมากๆครับ สรุปคือทำหนึ่งอย่างที่เรากลัวครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ใหญ่ ขอเป็นสิ่งที่เราไม่เคยกล้าทำมาก่อน เป็นสิ่งที่เล็กๆ น้อยๆทำไปเรื่อยๆ เราจะเป็นคนที่เก่งขึ้นครับ อย่าประเมินค่าของ the power of asking ต่ำเกินไปครับ เราต้องแตกต่างจากคนทั่วไปให้ได้ เขาปิดท้ายด้วยคำพูดของ Steve Jobs ครับ ชีวิตมันกว้างกว่าที่เราคิดครับ ถ้าเราเข้าใจเพียงข้อเดียวว่าสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นโดยคนที่ไม่ได้ฉลาดไปกว่าเราเลย